สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาไพ่ยิปซีหรือสาทาโร่นะคะ คลิปนี้สาจะมาทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีมังกรประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ การทำนายดวงไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นดวงโดยรวมโดยกว้างฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้ดูอย่างมีสตินะคะ ซึ่งสาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่จะดูเป็นราศีก็ได้ดูเป็นลัคนาก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูทั้งสองมาเทียบเคียงกันก็ได้นะคะ สิ่งไหนที่ดูแล้วดีนะคะ ก็ลองนำไปปรับใช้นะคะ ไปเป็นแนวทางได้ สิ่งไหนที่ดูแล้วมันไม่ค่อยโอเค ก็ฟังแล้วก็ผ่านไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรเดือนกันยายนนี้นะคะไพ่ใบแรกที่คุณได้นะ ได้ไพ่ The Empress นะคะว้าว ไพ่สวยด้วยนะคะ มี Empress มี The Sun Empress The Sun แล้วก็1ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้า3เหรียญนะคะ4เหรียญ4เหรียญและ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles Magician นะคะ Nine of Cups โอเค ไพ่ใบสุดท้าย 10 ดาบนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สำหรับในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะ คุณได้ไพ่ Empress คุณสุขสบายมากเลย พูดถึงไพ่ Empress ไพ่ความอุดมสมบูรณ์ ไพ่ความสุข ไพ่แบบอยู่อย่างมีความสุข มีความ สบายนะคะ ไพ่คุณนายนะคะ บวกกับไพ่ The Sun ขึ้นมา แสดงว่าในเดือนนี้นะคะ คุณจะเริ่มต้นทำงานใหม่ไปได้ดีไปได้สวยนะคะ ถ้าใครคิดจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือทำแล้วมันประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องไพ่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเดือนนี้คุณมีความประสบความสำเร็จในเรื่องของ การงานการเงิน นะคะ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องงาน เพราะไพ่มีการเริ่มต้นของเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น คนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำอาจจะมีงานเสริมเข้ามาแล้วคุณเริ่มลงมือทำ สิ่งที่คุณลงมือทำมันจะไปได้สวย ไปได้ดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ส่วนในคนที่เปลี่ยนงานนะคะ งานที่คุณเปลี่ยนก็ดีนะคะ งานจะนำมาซึ่งเงินนะคะนำมาซึ่งเงินนะ และมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณดีนะ ถ้างานค้าขาย ถ้าการค้าขายก็จะได้กำไรนะคะ มีกำไรงอกเงย มี เงินเก็บนะคะ ด้วยที่คุณเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็รู้จักเก็บเงินนะคะ คุณก็จะเหมือนได้โชคทางการเงิน เงินโชคทางการเงินในที่นี้หรือว่าโชคก้อนโตตรงนี้อาจจะได้มาจากสิ่งที่คุณพยายามทำมา หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือคุณพยายามที่จะเก็บ คุณก็เลยจะได้โชคตรงนี้ แล้วก็มีไพ่เมจิเชียนขึ้นมา สิ่งที่ผ่านมาถ้าเกิดว่ามัน ก่อนหน้านั้นมันไม่ค่อยดีนะคะ ในเดือนนี้คุณจะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาหาคุณระวังนะ คนที่เหมือนจะพูดจาดีกับคุณเข้ามา ให้ความรู้สึกดีๆ หรือว่าให้คำแนะนำดีๆ สุดท้ายแล้ว อาจจะแทงข้างหลังคุณก็ได้นะคะ อันนี้นะให้ระวังคนที่เข้ามาหาคุณ บางทีคนที่เข้ามา เขาไม่ได้เข้ามา ดีกับเรา เขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผล อาจจะหวังผลประโยชน์กับเรานะคะ อันนี้คือ ในส่วนของทั่วไป เรามาเจาะลึกในส่วนของเรื่องการงานกันเลยนะคะ ไพ่เดือนนี้คุณออกดีมาก เพราะมีไพ่ใหญ่นะ มีไพ่ The Empress ไพ่ The Sun ไพ่ Magician ซึ่งเป็นไพ่ใหญ่ สำหรับไพ่ใหญ่สามใบนี้แสดงว่า คุณจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในสิ่งที่คุณทำนะคะ หรือ ในสิ่งที่คุณคาดหวัง มาดูไพ่เรื่องงานก่อน ในเรื่องของการงานนะคะ การงานให้ ระวังอย่าทำอะไรตามอารมณ์นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์เนาะ เห็นไหมไพ่พระขึ้นมาเตือนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ คือบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานน่ะ เราอย่า ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ใช้หลักเหตุและผลนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่อารมณ์เราตัดสินใจปุ๊บ มันอาจจะนำไปสู่ สิ่งที่ทำให้เราทำผิดพลาดได้นะคะ ฉะนั้นต้อง ค่อยๆตัดสินใจค่อยๆคิดนะคะ ในเรื่องของการงานนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะตอนนี้ ถามว่ามันดีไหม มันดีค่ะ นะ ในเรื่องของการงาน การงานคุณประสบความสำเร็จดีนะเดือนนี้นะ การเงินค่ะ การเงินนะคะ การเงินให้ระวังเพื่อนร่วมงานนะเห็นไหม ให้ระวังเพื่อนร่วมงานหรือ ผู้ใหญ่นะคะ เราจะทำให้เราเสียเงินเสียทองได้นะคะแต่ว่าคุณก็สามารถผ่านไปได้นะในเรื่องของการเงินนะเพราะการเงินจะ ถ้าเกิดคุณรู้จักบริหารจัดการ ประหยัดมัธยัสถ์และก็ Queen of Pentacles ขึ้นมาเนาะรู้จักบริหารจัดการวางแผนดีๆนะคะคุณก็จะสามารถที่จะผ่านไปได้ในเรื่องของการเงินนะคะและก็อาจจะได้มีเงินก้อนก็ได้อาจจะมีโชคมีลาภสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้สิ่งที่คุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่เราทำแล้วไม่คิดว่าจะได้ผลตอบแทนแต่คุณก็ได้นะ ในเดือนนี้นะ การงานการเงินมาดูเรื่อง สุขภาพ สุขภาพให้ระวังเรื่องปวดหลัง น้ำหนักตัวเกินเยอะเกินนั่งนานๆปวดหลังนะ สุขภาพคุณก็ไม่มีอะไรมากอาจจะมีอาการแค่ปวดหลังนะ ปวดหลังแล้วก็น้ำหนักตัวเกินนะคะอาจจะมีได้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนิดๆหน่อยๆนะคะก็ดูแลสุขภาพกันไปนะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ เรื่องโชคลาภ จริงๆไพ่โชคลาภออกแล้วนะไพ่ The Sun กับไพ่ Eight of Pentacles โชคลาภคุณออกแล้วนะ คุณมีโชคลาภ คุณมีโชคลาภจากการเสี่ยงนะ เห็นไหมคะไพ่ Devil ขึ้น แล้วไพ่หมุนเงินขึ้นนะคะแต่ก็ให้ระวังอย่าเสี่ยงเยอะนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงคุณมีนะคะแต่ให้ระวังนะไม่ต้องไปเสี่ยงเยอะในส่วนของโชคลาภนะคะมันจะทำให้เราพอได้เข้ามาหมุนเข้ามาเงินเข้ามือพอได้หมุนได้ใช้นะคะไม่ได้เยอะมากนะ ในโชคลาภของคนชาวราศีมังกรนะ มาดูเรื่องความรักค่ะ ความรักคนโสด คนโสดคุณจะมีคนเข้ามานะ แต่ให้ระวังคนที่เข้ามาน่ะ บางทีเขาไม่ได้มาจริงใจกับคุณน่ะเนาะ ในคนโสดนะ เห็นไหมคะ ในคนโสดคนที่เข้ามาไม่ค่อยโอเคกับคุณก็ ดูกันไปนะ เข้ามาให้ความรักให้ความหวังแต่ ยังไม่ใช่แบบ ให้ระวังเนาะมีคนเข้ามาอยู่ในคนโสดนะ เข้ามารักเข้ามาเหมือนจะชอบเราแต่จริงๆลึกๆเขามีอะไรอยู่ในใจเราไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวก่อน ในคนโสดเห็นไหมคะมีคนเข้ามาจีบคุณ ให้ลองเปิดใจคุยกันดูนะ เข้ามาจีบจริงๆด้วยนะคะในคนโสดเดือนนี้จะมีคนเข้ามาจีบคุณนะ เข้ามาจีบเข้ามามอบความรักแต่ก็ลองเปิดใจคุยกันดูนะคะ บางทีการเปิดใจคุยกันมันก็ดีกว่าที่ ใส่หน้ากากเข้าหากันนะ ในคนโสด ต่อไปมาดูคนมีคนคุยนะคะคนที่มีคนคุยนะ มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระวังเรื่องตั้งท้องตั้งครรภ์นะ ถ้าคุณต้องการมีก็ไม่เป็นไรอ่ะ ไพ่ The World ขึ้นมาด้วย ไพ่ตั้งท้องตั้งครรภ์นะให้ระวังคนมีคนคุยให้ระวังเรื่องการตั้งท้องตั้งครรภ์ พลาดอาจจะพลาดอาจจะแบบ ยังไม่พร้อมแต่ตั้งท้องตั้งครรภ์แล้วก็คนมีคนคุยมีใครบางคนในมีการคบซ้อนอะ คุยหลายคนนะ แล้วก็ให้ระวัง มีปากเสียงกันพอสุดท้ายแล้วคุณก็จะต่างคนต่างไปอะนะ ในคนที่ สถานะไม่ชัดเจนนะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะ ตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยอะ เดี๋ยวเปิดให้เพิ่มให้พยายามสร้างความรู้สึกโรแมนติก แล้วก็ เปิดใจคุยกันแล้วก็เรียนรู้กันไปเนาะ ลองเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องคุยกันหันหน้าเข้าหากันนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมังกร นะเดี๋ยวมาดูเลย คนมีคู่นะคะ ความรักคนมีคู่ชาวราศีมังกรว้าว10 เหรียญ1ถ้วย โอเคคนมีคู่ชาวราศีมังกรนะในเดือนนี้นะถ้าเกิดว่า คุณคบกันมานานนะคะคุณคบกันมานานแล้วคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันสมบูรณ์แบบนะคะคุณจะมี ใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งอาจคนนั้นอาจคือลูกก็ได้นะคะ ในเดือนนี้นะชาวราศีมังกรคนมีคู่นะ คุณจะมีลูกเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเติมเต็มนะชีวิตคู่ของคุณเติมเต็ม โอเคในส่วนของคนมีคู่นะ คนมีคู่ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วครอบครัวคุณก็ ดูดียังมีความสุขนะคะมีความสุขดี เห็นไหมคะ สิ่งที่บางอย่าง บางทีเราคิดว่า มันมีปัญหา นะคะ ก็พยายามถอยนี่หมายถึงว่าถอยเพื่อตั้งรับนะบางอย่างบางคนมีปากมีเสียงกันก็ค่อยๆคุยกันนะคะ บางทีไม่ต้องคุยกันเยอะนะคะคุยกันเยอะบางทีก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณก็เป็นคู่กันนะ นั่นแหละ ดูไพ่ ในส่วนของ คำแนะนำว่าในเดือนนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร นะคะ เขาบอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แฮปปี้ที่มีความสุข การเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการอ่ะมันกำลังเข้ามาหาคุณนะ เปลี่ยนแปลงแล้วคุณมีความสุขมากเลยในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ Messenger of Action การสื่อสารนะคะ การสื่อสาร การพูดคุยกัน คุณจะรู้สึกว่าคุณได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ ด้วยความมั่นใจนะคะ สิ่งที่คุณ ได้ตอนนี้ แล้ว Nine of Action นะคะ ก็คือการที่คุณทำงานหนัก มันจะทำให้ สิ่งตอบแทนที่ทำให้คุณกลับมาน่ะ คุณทำงานหนัก หนักเพื่อให้ชีวิตดี เพื่อให้มีความสุข นั่นแหละ สิ่งที่คุณได้กลับมาก็คือสิ่งนั้น โอเคค่ะ จบค่ะสำหรับชาวราศีมังกร ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ก็ สำหรับท่านไหนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ แอดไลน์ ID มาคุยกันได้นะคะ ไลน์ ID อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะคะ ก็เข้ามาพูดมาคุยกันได้มาอยากขอคำปรึกษาอยากพูดอยากคุยลองทักกันมาดูนะคะ แล้ว สิ่งไหนที่มันดีนะคะ ในเดือนนี้เราก็นำไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ ทำให้มันดีนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่ฟังแล้วมันไม่ค่อยโอเคก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ โอเค จบค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ชาวราศีมังกรมีความสุขทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ